สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีวันหยุดจ้า คุยกันไประหว่างทางกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศระหว่างเดินทางเข้าในตัวเมืองจ้า คลิปนี้สิพามาชมวิวทิวทัศน์ของเมือง Brisbane รัฐควีนแลนด์จ้า อันนี้จะมุ่งหน้าเข้าในเมืองจ้า ก็จะเห็นตึกสวยงามหลายๆต่างๆ มื้อนี้อากาศก็จะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวมีเมฆเด้อจ้า สวยงามบ่จ้า ออสเตรเลีย Brisbane รัฐควีนแลนด์ อันนี้เป็นถนนริมแม่น้ำ Brisbane จ้า Brisbane เป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดของรัฐควีนแลนด์จ้า สะพานข้ามแม่น้ำก็จะมีไว้เป็นจุดต่างๆ ไปฝั่งทางนั้นก็มีชิงช้าใหญ่ๆ สวยงามจ้า เป็นจุดท่องเที่ยวจ้า ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ ท้องถนนมื้อนี้ก็บ่ค่อยรถหลายปานใดจ้า เพราะว่าช่วงจังหวะที่เขาบ่ทันได้เลิกงานกัน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าในเมืองจ้า จะกลับบ้านนั่นล่ะ ไปตลาดมาก็เลยแวะเข้ามา เข้าถนนเส้นนี้ไปเลยจ้า ต้องผ่านในเมืองก่อน ช่วงนี้อากาศดีๆจ้า เดี๋ยวก็มีฝน เดี๋ยวก็บ่มีฝน แล้วแต่มื้อ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่ามุ่งหน้ามา หันหน้ามาทางพระอาทิตย์พอดี ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้าน อันนี้บ่ได้เข้าในเมืองแบบว่าโดยตรงปานใดเด้อจ้านี่ อันนี้เข้าไปด้านข้าง ถ้าเป็นเส้นในเมืองแบบเข้าไปในใจกลางเมืองอีหลีก็ต้องไปอีกเส้นหนึ่งจ้า เมฆก็สวยๆมื้อนี้ อันนี้ก็จะออกจากในเมืองไปถนนเส้นข้างๆแล้วจ้ะ เราจะกลับบ้านกัน ตึกเขาก็มีแต่สวยๆ เป็นระเบียบเรียบร้อย เมฆงามงามมื้อนี้ มาฮอดนี่ก็แดดเหมือนเดิม ท้องถนน บางมื้อก็รถหลายหลายจ้ะ บางมื้อก็จังหวะที่เขาบ่ทันได้เลิกงานกัน มันก็เลยจะเป็นแบบนี้แหละ โล่งจักหน่อยแล้วก็สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ฝนเพิ่งตกไป 2-3 มื้อที่ผ่านมาจ้ะ ท้องฟ้าก็เลยแบบสวยงาม แต่มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนในบางเขตบางโซน อันนี้เราขับเข้ามาในเมืองก็จะเป็นแดดจักหน่อย เริ่มมีแดดออกมาจ้ะ เมือง Brisbane นี่เป็นเมืองที่ใหญ่เด้จ้ะ รัฐควีนแลนด์ก็รัฐใหญ่เหมือนกัน คนมาทำมาหากินอยู่นี่ก็หลาย บ่ว่าจะเป็นนักเรียน บ่ว่าจะเป็นคนทำงาน โอ้ย แดด เอ้า มาฮอดหม่องนี้บ่มีแดด หายไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนฝนจะตก ชมบ้านเรือนของเขาไป แล้วก็ตึกรามบ้านช่องไป มีแต่งามๆ สวยๆ จ้ะ สะอาดเรียบร้อย อันนี้มาทางลัดจ้ะ มาด้านข้างไชน่าทาวน์ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เข้าไป ซื้อของในไชน่าทาวน์จ้ะ มื้อหลังพู้นละจั่งสิพาเข้าไปเบิ่ง ตอนนี้เดินทางผ่าน อันนี้โรงพยาบาล ขับไปเรื่อยๆ สวนสาธารณะก็จะมีอยู่ตามจุดต่างๆ จ้ะ สวยงาม ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะ เขาขับรถกันเป็นระเบียบเรียบร้อยกันจ้า อยู่นี่บ่มีผู้ใดสิมาแซงปาดหน้าปาดหลังคือบ้านเราดอก จุดนี้นี่ถ้าน้ำท่วมใหญ่มานี่ท่วมหมดเด้จ้านี่แถวนี้ โอ้ มื้อนี้ท้องฟ้าสวยๆ พักอยู่ไกลเติบอยู่จ้า จากที่เราไปซื้อของตลาดกะ 30-40 กว่ากิโลอยู่ แต่ว่ามื้อนี้พาเลาะ ลัดเลาะเข้ามาในหมู่บ้านแหน่ อันนี้ก็มีรถเมล์ผ่านนำ ให้พามาเบิ่งบ้านเรือนเขา มีร้านอาหาร มีช็อป ชุมชน เป็นทางลัดจ้ะ ทางลัดที่จะกลับบ้าน บ่ได้ไปถนนเส้นหลักสายตรง อันนี้มาทางลัด แต่ก็จะมีคนอาศัย มีร้านอาหาร มีสำนักงานหลายๆ ต่างๆ อยู่ตามจุดต่างๆ จ้ะ รัฐควีนแลนด์นี่เป็นรัฐที่ใหญ่อันดับ 3 ของประเทศออสเตรเลียเด้จ้า โดยรวมแล้วก็จะมีประชากรประมาณ 4 ล้านกว่าคนจ้า ในรัฐควีนแลนด์นี่ Brisbane เป็นเมืองหลวงของรัฐควีนแลนด์จ้า มีประชากรประมาณ 2 ล้านกว่าคน เมือง Brisbane นี่เพิ่นสิมีอากาศอยู่สี่ฤดูจ้า ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ จะเป็นกึ่งร้อนชื้นจ้ะ เมืองนี่ ส่วนมากจะเป็นพวกคนที่กะวัยเกษียณแล้วมาอาศัยอยู่ ถ้ามาเที่ยว Brisbane นี่ก็ต้องไปชมเมืองที่ริมแม่น้ำเด้อจ้า ต้องไปนั่งเรือริมแม่น้ำจั่งสิสวยงาม เห็นวิวด้านข้าง อันนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วจ้า จุดนี้จะมีร้านอาหารไทยอยู่ร้านหนึ่ง แต่ว่าก็มีอยู่ตามจุดต่างๆ อยู่จ้ะ เพิ่นเป็นช็อปน้อยๆ เปิดขายเทคอะเวย์หรือบ่ซั้นก็ไดนอินนิดหน่อย ส่วนมากคนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศนี่ก็จะไปเปิดร้านอาหารไทยแหน่ ทำงานหลากหลาย แล้วก็จะมีนักเรียนมาเรียนอยู่นี่หลากหลายคือกันจ้ะ หลายเชื้อชาติ แล้วก็รวมถึงคนไทย ที่พักอาศัยอยู่ใน Brisbane นี่ส่วนมากก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็บ้านเป็นหลังจ้ะ แต่ว่าทุกวันนี้ค่าครองชีพมันสูงขึ้น คนเลยย้ายออกไปอยู่นอกเมืองกันหลาย ห้องพักแถวนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 500 กว่าเหรียญต่ออาทิตย์เด้อจ้า บ่แม่นต่อเดือน ต่ออาทิตย์ ค่าไฟก็ทุกเดือนหรือบ่ซั้นก็ 3 เดือนต่อครั้ง ค่าครองชีพของปี 2023 นี่ก็ขึ้นมาเป็นเท่าโต ทุกคนก็เลยย้ายออกไปอยู่นอกเมืองกันซะส่วนใหญ่ ครอบครัวเชฟก็สิได้ย้ายออกไปคือกันจ้า เพราะว่าหมดสัญญาเดือนธันวาที่จะถึงนี้ ก็จะย้ายออกไปหาบ้านหลังใหม่คือกันจ้า เพราะว่าเฮาสู้ราคาบ่ไหว มันแพงเกินไป เพราะค่าเช่าบ้านมันแพงเกินไปจ้า ก็เลยต้องย้ายออกไปอยู่ที่มันราคาถูกกว่านี้ เพราะว่ามันบ่บาลานซ์กันกับรายรับที่เฮาได้ คนอยู่ต่างประเทศก็จะเป็นแบบนี้ล่ะปัญหาของเราก็ต้องแบบหาบ้านที่มันถูกให้มัน balance กับรายรับรายจ่าย บ่ซั้นเราจะบ่มีเงินส่งกลับบ้านให้ครอบครัว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ในประเทศเราคือกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ